สิบโมงเช้ามาฟังมาฟัง ฉันเล่าเรื่องราวสิบโมงเช้ามาดูมาดู รับรู้เรื่องข่าว ไม่ว่าเช้า ไม่ว่าสาย ไม่ว่าค่ำหรือบ่าย ครบทุกรสทุกเรื่องที่เดียว ไม่ว่าคุณจะเป็นใครยินดีจะพูดคุยกัน ในคุยข่าวสิบโมง ในคุยข่าวสิบโมง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่คุยข่าว สิบโมงนะคะ เช้าวันจันทร์ที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ เช้าวันนี้อยู่กับคุณเป้พานุพงษ์และหญิงนราวันนะคะ
สวัสดีครับคุณหญิงครับ
สวัสดีค่ะ
อืมเป็นไงฮะเมื่อคืน
อ่า ดีทีเดียวค่ะ สนุกสนาน
เออเขาชื่อคอนเสิร์ตแล้ว
อ่า
The Adventure ฮะ
The Next Venture
The Next Venture
โอ้โห ใครได้ไปเนี่ยสนุกสนาน เสียใจด้วยนะ
เออ อืมนะไม่ได้ไป ไม่มีเสียง
อ๋อ เออใช่คุณป่วยอยู่ด้วย
เออ อ่า นะ
นะคะ
อ่า มาดูข่าวแรกของเราในวันนี้ครับคุณผู้ชมฮะคำว่าเป็นผู้หญิงนั้นลำบาก
อืม
ผมอ่านข่าวนี้อาจจะไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะฮะก็เลยต้องมีการจัดกิจกรรมที่เดี๋ยวจะให้ดูในภาพข่าวนี้นะฮะ
ค่ะ
เพราะว่าชายชาวจีนจำนวนหนึ่งครับ ต้องไปใส่รองเท้าส้นสูง เพื่อให้เรียนรู้ว่าเวลาผู้หญิงเขาอยากจะสวยเนี่ยด้วยการใส่ส้นสูงเนี่ยลำบากขนาดไหน
อืม ค่ะ มากพูดเลย
นะ จัดที่เมืองจูไห่มณฑลกวางตุ้งของจีนนะฮะ
<laughs>
มีการจัดกิจกรรม ให้ผู้ชายเนี่ยได้สวมใส่รองเท้าส้นสูงครับ เพราะว่าวันที่ แปด มีนาคมจะเป็นวันสตรีสากลก็เลยมีการจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับ ใส่ส้นสูงเนี่ยประมาณ สิบ เซน แต่การใส่ส้นสูงเนี่ยไม่ง่ายเลยนะ บางคนเนี่ยยืนไม่ได้เลยนะฮะ ขณะที่บางคนนี่ยืนตัวแข็งทื่อเลย แต่คนนี้ดูท่าทางจะพลิ้วนะฮะ เออ นะ
เออ
ทางผู้สนับสนุนจัดงานเนี่ยได้จัดการแข่งวิ่งด้วย โอ้โห
อื
ยืนไม่เท่าไหร่ จัดวิ่งวิบากด้วยนะฮะ
ม
เอาให้มันลำบากสุดกันสุดๆไปเลย นี่เดินจนส้นหักเลยฮะ <laughs> เออ นะ บรรยากาศก็สนุกสนานอย่างที่เห็นนะฮะ
อ่า
โอ้
สิบเซนนี่กี่นิ้วนะ
ว่า
สองนิ้วได้ป่ะ สองหรือสามนิ้วแถวๆนั้น
เออสองสามนิ้วเนี่ยฮะ
ผู้หญิงเดี๋ยวนี้เขาใส่กันห้านิ้ว
โอ้โห
ห้านิ้วหกนิ้วลำบากยิ่งกว่านี้อีกเนาะอ่ะทีนี้พาคุณผู้ชมนะคะไปดูการแข่งขันแปลกๆนะคะ
เออ
ก็มีผู้คนหลายร้อยคนเลยค่ะ เขาพากันไปชมนะคะ การแข่งขันเป่าเปลือกหอยยักษ์ค่ะ ที่จัดขึ้นที่เมืองคีเวสที่มรัฐฟลอริดาของสหรัฐนะคะ ไปดูหน้าตาเจ้าหอยยักษ์นี้กันหน่อยนะคะ ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้นะคะ เป็นประเพณีดั้งเดิมที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปียาวนานมากว่า ห้าสิบ ปีแล้วค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะมีผู้สนใจเข้าร่วมการแข่งขันกว่า สามสิบ คน โดยทางผู้จัดงานประกาศว่ากรรมการจะใช้เกณฑ์การตัดสินผู้ชนะด้วยทักษะต่างๆ
โอ้
อย่างเช่นความดัง ระยะเวลาต่อเนื่อง เสียงใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน อ่า ซึ่งผู้ชนะเป็นฝ่าย เอ่อ ฝ่ายชายเนี่ยนะคะ ได้แก่ คอรีฟลิตส์ค่ะ กับบทเพลงที่เขาแต่งเองนะคะส่วนฝ่ายหญิงที่เป็นผู้ชนะก็คือเจนชาลแมนค่ะ เธอเลือกเป่าเพลงของนักประพันธ์ชาวโซเวียตอาร์เมเนียนะคะ ทางนี้ผู้จัดกิจกรรมบอกว่าประเพณีการเป่าเปลือกหอยนี้มีตั้งแต่ช่วงปีหนึ่งเอ่อปี พันแปดร้อย นะคะในมลรัฐฟลอริดา เมื่อตอนที่กะลาสีเรือซึ่งใช้ชีวิตไปพร้อมๆกับความพยายามที่จะกู้เรือเนี่ยก็ใช้เปลือกหอยนี่แหละ
อืม
ในการส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือนั่นเอง
โอ้โหไม่ไม่
คงต้องใช้ลมเยอะเนาะ
ใช่ไม่ง่ายเลยนะฮะแล้วเป่าให้เป็นดนตรีนะฮะ
อืม อืมใช่
ใช่ไหมฮะกลับมาที่บ้านเราครับคุณผู้ชมฮะมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสานครับจัดงานประเพณีบุญผะเหวด
อืม
มีการนำช้างร่วมแห่พระอุปคุตด้วยนะฮะเป็นการสืบทอดวัฒนธรรมนะครับ ประเพณีบุญผะเหวดหรือว่าที่เรียกกันอีกชื่อหนึ่งน่าจะคุ้นหูกันหน่อยนะฮะก็คือ งานบุญมหาชาตินี่เป็นงานประเพณีตามฮีตสิบสองของชาวอีสานนะฮะแต่ถ้าถือเป็นเรื่องทานเนี่ยก็เป็นประเพณีการบริจาคทานครั้งใหญ่เลยศักดิ์สิทธิ์มากนะฮะผู้ใดได้ฟังเทศน์มหาชาติจบภายในวันเดียวและบำเพ็ญคุณงามความดีจะได้อานิสงส์ไปเกิดในภพภูมิหน้า มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตอีสานบ้านโนนชัยเขตเทศบาลนครขอนแก่นก็เลยจัดงานนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะได้ปลูกฝังให้นักศึกษาซึ่งเป็นเยาวชนเนี่ยได้ร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามให้คงอยู่คู่ชาวอีสานและเพื่อความยิ่งใหญ่ก็เลยต้องมีการนำช้างนะฮะสี่เชือกมาเข้าร่วมในขบวนแห่พระอุปคุตเข้าเมืองด้วยครับ
อืม นะคะ ก็ประเพณีดีๆนะคะ อนุรักษ์กันไว้
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ามา ดูดวงกันดีกว่านะคะ
เอ๊ะเห็นว่ามีดาวดาวอะไรนะ
ดาวมฤตยู เอ่อเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้นะคะ
เออดาวมฤตยู
ก็ใครอยากรู้ว่า
ครับ
ต้องปฏิบัติตัวยังไงหลายคนก็อาจจะลืมไม่ได้ไหว้ ส่วนดิฉันเนี่ยไม่ได้ไหว้แน่นอน เพราะฉะนั้นทำไงได้บ้าง เดี๋ยวช่วงหน้ามา ส่วนคุณไปพักดีกว่า เดี๋ยวฉันไปคุยกับอาจารย์คทาเองดีกว่า เพราะว่าเสียงเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะคะ สักครู่กลับมาค่ะ
ในคุยข่าวสิบโมง สิบโมง
สวัสดีค่ะ อาจารย์คทาชินบัญชรค่ะ
สวัสดีครับคุณหญิงสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วย
อืม
สบายสบายเหลี่ยงเลี้ยงเย็นเย็น
ค่ะ ไม่สบายใจ ตอนนี้ไม่สบายใจ
ทำไม
เพราะเมื่อคืนไม่ได้ไหว้ดาวมฤตยู
เมื่อคืนไม่ได้ไหว้ดาวมฤตยูไม่ได้รับดาวมฤตยูไม่ส่บายใจแต่เห็นหน้าตาสดใสมากอยู่ข้างเวทีสามีสุดที่รักพร้อมน้องพาวแล้วก็เต้นเต้นเต้นด้วยและตรงไหนตรงไหนไม่สบายใจ
ใช เออไปแดนอยู่ลืมเลย พอตื่นขึ้นมานึกได้ไง อ้าวมัวแต่สนุกลืมสำคัญเลยอ่ะอืม
<laughs> เมื่อวานนี้ก็พี่หญิงแล้วก็คุณลิฟน้องพราวก็ต้องขอบคุณ
ค่ะ
คุณผู้ชมทุกท่านที่ได้ไปดูคอนเสิร์ต
ใช่ สนุกสนานมากเลยนะคะ น้องๆแฟนคลับก็แบบให้การสนับสนุน แล้วคนดูเยอะแยะไปหมด รุ่นราวคราวเดียวกับอาจารย์ทั้งนั้นเลย
อ่า แล้วก็ต้องอย่างนั้นแหละเราก็ต้องลิปออยล์อะนะมันรุ่นเดียวกันนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่ยังไม่ได้ไปรับสบายๆเหลี่ยงเลี้ยงเย็นๆเรามีเวลานะฮะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ง่ายๆก็คือวิธีการดาวมฤตยูเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่ดาวมฤตยูแต่เราตั้งชื่อเป็นอย่างนั้นเป็นดาวยูเรนัส แล้วมีสัญลักษณ์เนี่ยคล้ายๆเลขศูนย์นะฮะ
อืม ค่ะ
เราก็วิธีสวดขอพรจากองค์พระศิวะเพราะที่พระนราชคือหน้าผาก
อืม ค่ะ
นี่หมายถึงโอมนมัสวายะโอมนมัสวายะและเชื่อว่าพระศิวะเนี่ยเป็นศูนย์กลางของโลกนะฮะ
อือฮึ
ก็อยู่บนภูเขานะครับซึ่งมีความหมายนะครับมีความหมายถึงศิวะนาฏราชเพราะฉะนั้น
ค่ะ อือฮึ อืม
เมื่อองค์พระศิวะมีการไล่ลำจะมีการเปลี่ยนแปลงของโลกเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสจะไปขอพรองค์พระศิวะโอมนมัสวายะ
ค่ะ อืม อือฮึ
อีกที่หนึ่งอาจารย์ชอบมากจริงๆแล้วดาวจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนอาจารย์ไปตลอด
ค่ะ ที่
ศาลหลักเมือง
อืมเนาะ
ไปศาลหลักเมืองไปไหว้ที่วัดพระแก้วนะครับและที่สำคัญจะไปยืนอธิษฐานจิตนะครับเพราะว่าในพระโบสถนะครับที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามวัดพระแก้วเนี่ยนะฮะก็จะมีองค์พระพุทธรูปพระพุทธปฏิมานะครับอีกองค์อีกสององค์ที่สำคัญ
ก็ควรจะไปทุกปีอือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ
คือพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัยนะครับ
อือฮึ อืม
ซึ่งเป็นปางทรงเครื่องกษัตริย์ที่มีความงดงามมากนะครับเราก็ได้ไปกราบขอพรส่วนนอกนั้นสบายมากเลย
ค่ะ อือฮึ
ดาวยูเรนัสหรือดาวมฤตยูนี้จะเข้าสู่ราศีเมษผู้ที่เกิดราศีเมษก็เลยจะเป็นศูนย์รวม
ค่ะ อือฮึ
รวมมีร้ายก็มีดีก็มีก็แปลว่าเราต้องระวังหน่อย
อืม ค่ะ
เจ็ดปีนี้ก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพ
อ๋อ มันจะคุมไปถึง เจ็ดปีอืม
ถูกต้องเรื่องของอุบัติเหตุแต่เป็นศูนย์รวมศูนย์รวมจิตใจอาจจะดีในเรื่องของความรักและจะดีในเรื่องของครอบครัวจะตั้งหลักปักฐานมั่นคงเป็นศูนย์รวมของครอบครัวได้เพียงแต่ต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพอุบัติเหตุวิธีการง่ายมาก
ค่ะ อา ค่ะ อือฮึ ยังไงคะ?
ไปแบบอาจารย์อีกเหมือนกันไปตามโรงพยาบาลต่างๆแล้วก็ช่วยผู้ป่วยอนาถาบ้าง
อือฮึ ค่ะ
หรือว่าคนเจ็บป่วยบ้างไปมูลที่ปอเต็กตึงได้ไหม
ค่ะ อืมอือฮึๆ
มูลที่ร่วมกตัญญูมูลมูลที่ที่ที่พัทยามูลที่รู้สึกเป็นสว่างนะฮะมูลที่สว่างนะฮะก็ไปถึงก็ไปทำบุญลงศพ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะไถ่ชีวิตโคกระบือคือเกี่ยวกับชีวิตแล้วก็เกี่ยวข้องกับเด็กอย่างเมื่อวานนี้
อือฮึ อาให้ความช่วยเหลือเขา
ถูกต้องอาจารย์ก็ทำมาเรียบร้อยแล้วหลายท่านถามอยู่ไหนก็ไปกับเมืองไทยสมายคลับ
อือฮึ
นะฮะแล้วก็ไปที่ไหว้พระธาตุเสริมบารมีปีวอกและพระธาตุประจำวันเกิดที่ยืนยิ้มบนดินแดนแห่งความสุขที่จังหวัดนครพนมอาณาจักรศรีโคตรบูรณ์
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็ได้เข้าไปด้านในของกรุพระธาตุสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรบารมีสามสิบทัศนะครับด้วยกันและที่สำคัญคือได้ไปไหว้ทั้งครบแปดวัน
อืม ค่ะ อือฮึ
และรวมไปถึงผู้ที่ได้ไปวัดเขตนาบุญญารามจังหวัดจันทบุรีมาแล้วนะฮะก็จะมีการสวด
อือฮึ ค่ะ
สะเดาะเคราะห์แล้วก็รับดวงดาว
ค่ะ
นะฮะที่ผ่านมานะครับคือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ถึงวันที่ยี่สิบแปด
อืม
เพราะฉะนั้นสบายใจได้
ค่ะ
ฉะนั้นใครที่กังวลก็ยังมีเวลาในการไปขอพรพระหลักเมืองศาลหลักเมืองนะครับองค์พระแก้วมรกตนะครับแล้วก็ไปทำบุญเกี่ยวข้องกับเรื่องของชีวิตจะไถ่ชีวิตโคกระบือจะปล่อยปลานะฮะหรือว่าจะทำบุญลงศพ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก็สามารถเชิญทำได้เลย
ค่ะ
สบายๆเลี่ยงเลี้ยงเย็นๆ
ถ้าอย่างงั้น
ไปไปนครพนม
อือฮึ
ไปเจอน้องเขาคนหนึ่ง
ค่ะ
แม่แม่มาม้ามาม้าเนี่ยคนนี้อาจารย์คนนี้อาจารย์เหลี่ยงเลี้ยงอ่าไม่ใช่นะอาจารย์คาถาไม่ใช่อาจารย์เหลี่ยงเลี้ยงเขาพูดบ่อยไงเขาก็เลยนึกว่าชื่อจีนเราชื่อเหลี่ยงเลี้ยง
อือฮึ อืม เออ
<laughs> อ้าวงั้นเราเข้าเข้าเรื่องดวงกันเลยนะ
อ่าไม่เป็นไร ใครไม่ได้ไหว้มาเช็คดวงดีกว่าสัปดาห์นี้เป็นไงอืม
มาเช็คดวงกัน คุณที่เกิดวันจันทร์มีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับสำหรับคุณที่เกิดวันจันทร์ได้อิทธิพลของไพ่ที่งดงามมากเลยไพ่พระอาทิตย์ไพ่หกคทาและไพ่ราชินีพระจันทร์
ค่ะ ค่ะ
สามใบนี้ยังมีความหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองเห็นไหม
อืม
นี่เพราะอะไรเพราะว่าวันที่เก้ามีนาที่กำลังจะมาถึงช่วง เจ็ดโมงยี่สิบหกนาทีถ้าใครอยู่ที่จังหวัดสงขลาต้องไปเลย
ค่ะ ค่ะ
เพราะพระจันทร์จะแสดงอิทธิฤทธิ์
อืม
ทับบทบังพระอาทิตย์เกิดสุริยุปราคาเกิดขึ้น
อืม
แล้วที่กรุงเทพจะเห็นเต็มดวงด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสนะครับก็ดูนี่ในวันที่เก้ามีนานั้นส่งผลให้วันจันทร์นั้นมีความเจริญรุ่งเรือง
ค่ะ อืม
มีเกณฑ์ประสบผลสำเร็จที่ดีแต่ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์และคำพูดของคนรอบข้างนะฮะอีกหนึ่งก็คือเกี่ยวกับไพ่ราชินีพระจันทร์ต้องระมัดระวังสุขภาพของเขาเรียกว่าผู้หญิงในบ้านจะเป็นคุณแม่คุณย่าคุณยายลูกสาวหรือสุดที่รักต้องดูแลกันเป็นพิเศษไพ่หกคทาปลายสัปดาห์จะมีโอกาสดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานแล้วก็การลงทุนนะฮะเด่นเป็นพิเศษเลขที่ดีคือยี่สิบเอ็ดเลขหกและเลขสามเป็นเลขสิริมงคลของเราถ้ามีโอกาสสวดพระคาถาอิราชาคตะรสาทั้งหมดสิบห้าจบองค์พระธาตุเรนูอำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนมเป็นพระธาตุประจำวันจันทร์นะครับหรือว่าถ้ามีโอกาสไปวัดจีน
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม
อย่างที่อาจารย์ไปที่วัดเล่งฮกยี่ฉะเชิงเทราก็ขอพรองค์ไฉสิงเอี้ยะและถ้าไปวัดเล่งเนยี่ก็ขอพรไทอิมไทอิมก็คือจันทรประภาโพธิสัตว์หรือว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
องค์พระจันทร์นั่นเองนะครับเราไปวันอังคารกันครับสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารได้อิทธิพลของไพ่ที่ถือว่าค่อนข้างเด่นกว่าสัปดาห์ที่แล้วไพ่สองถ้วยแล้วก็ไพ่เจ็ดดาบแล้วก็เจ้าหญิง
อ่ะวันอังคารค่ะ อืมค่ะ
มีความหมายว่าต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องเอกสารสัญญาคดีความ
ค่ะ
นะฮะฉะนั้นดูแลนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่างของอาจารย์นี่ก็มีเหมือนกัน วันศุกร์ก็มีเล็กๆน้อยๆ
อือฮึ
เกี่ยวกับเรื่องของ สัมภากร
อืม
อ่าเอ๊ะทำไมรายได้เยอะ
อือฮึ
และทำไมบริจาคเยอะจัง
อา
ก็ต้องไปอธิบายเขา
ค่ะ
นะฮะว่า
นะ ช่วงกลางปีเนาะ <chuckles> ค่ะ
เราทำบุญทำอะไรแล้วก็ว่ากันไปนะฮะนี่คือวิธีการเกี่ยวกับเรื่องของเอกสารสัญญาคดีความต่างๆต้องดูแลเป็นพิเศษแต่ได้ไพ่สองถ้วยปรากฏว่าจะมีผู้ใหญ่ส่งเสริมแล้วก็พูดคุยกันได้เรียบร้อยดีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องความรักจะมีความสุขใครที่โสดโดดเดี่ยวเปล่าเปลี่ยวแห้งเหี่ยวหัวใจมีความรักเข้ามาและ
ค่ะ อืม
ในสัปดาห์นี้นี่อยากได้ลูกสาวก็จะได้ลูกสาวแต่อย่าลืมทำกันบ้านด้วยนะจ๊ะอ่าเป็นช่วงเวลาดีและเรื่องบุตรบริวารโดดเด่นนะฮะดูแลแต่เรื่องของเอกสารสัญญาสวดติหังจะโตโรทินังทั้งหมดแปดจบนะครับก็เป็นการบูชาเทวดานพเคราะห์ดาวอังคารคือวันอังคารของเราด้วยนะครับพระธาตุศรีคุณนะครับอำเภอนาแกเป็นพระธาตุประจำวันอังคารหรือเราจะไปกราบขอพรองค์พระนอนนะฮะหรือปางโปรดอสุรินทราหูนะครับที่วิหารพระพุทธไสยญาตินะครับพระนอนจักรีที่สิงห์บุรีก็ดีนะฮะแล้วก็ไปกินแม่ลาปลาเผา
อืม <laughs> ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม
ไปที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามก็ดีนะฮะหรือว่าวิหารพระนอนวัดใหญ่ชัยมงคลก็ได้นะครับไปหาดใหญ่ก็มีพระนอนที่วัดหาดใหญ่ใน
ค่ะ อืมค่ะ อืม
วันพุธครับ วันพุธได้ไพ่ราชินีคทาได้ไพ่เจ้าชายเหรียญและไพ่สองคทามีความหมายถึงเรื่องของเพื่อนเอ
อืม
จะได้คู่มิตรคู่ค้าที่ดีในเรื่องของการค้าเหมาะกับช่วงเวลาของการลงทุน
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุด ใครที่ยังโสดจะมีความรักจากคนที่สูงวัยกว่านิดหน่อยอ่าถือว่าดีมีประสบการณ์อ่าดีไหม
อืม ดูแลคุ้มครอง
ดูแลกันถ้ามีโอกาสสวดพระคาถาโอมศรีมหาอุมาเทวีนะมาหาทั้งหมดนะครับเก้าจบนะครับ
ค่ะ อือฮึ
ขอบารมีองค์พระแม่อุมาเทวีปกปักรักษาตัวเราคุณที่เกิดวันพุธทั้งกลางวันกลางคืนในช่วงสัปดาห์นี้กลางสัปดาห์จะมีลาภลอยมีโชคใหญ่ฟลุกๆเกิดขึ้นผู้ชายขาวเหลืองสันทัดผู้หญิงผิวขาวเจ้าเนื้อนำโชคที่ดีมาให้และเหมาะในช่วงเวลาของการลงทุนด้วยถ้ามีโอกาสก็สวดพระคาถาปิสัมละโลปุสัตพุทธทั้งหมดสิบเจ็ดจบองค์พระธาตุมหาชัยนะครับที่พ่อแม่ครูอาจารย์หลวงปู่คำพันธ์โคสะปัญโยนะครับเป็นผู้สร้างขึ้นนะครับก็เพิ่งไปกราบสักการะกันมา
อืม ค่ะ
และอีกองค์หนึ่งคือพระธาตุมรุกขนครอยู่ที่อำเภอธาตุพนมนะครับก็ถ้ามีโอกาสก็ไปกราบขอพรพระธาตุประจำวันพุธกลางคืนนะครับสวดคะพุทธปันทูธรรมวะคะทั้งหมดสิบสองจบนะครับ
ค่ะ ค่ะอา
วันพฤหัสบดีได้ไพ่สี่ดาบสิบถ้วยแล้วก็ไพ่วงล้อโชคนี่ต้องระวังเรื่องไม่สบาย
พฤหัสบดีค่ะ
เจ็บป่วยนิดหน่อยเกี่ยวข้องกับภูมิแพ้ระบบทางเดินหายใจปอดหลอดลมและก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของสายตา
อืม ค่ะ
ดูแลตัวเองนิดหนึ่งนะครับแต่เด่นมากในเรื่องครอบครัว ในเรื่องของโชคลาภฟลุกๆเด่นในเรื่องของการเดินทาง
อืม
การทำงานด้านต่างประเทศ การติดต่อสื่อสารธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องสำอางของประดับตกแต่งร่างกาย เด่นเป็นพิเศษ ถ้ามีโอกาสก็สวดพระคาถาพระสัมสัมวิสาเทพะทั้งหมด สิบเก้า จบนะครับ คนที่เกิดวันพฤหัสบดียังมีลาภลอยหรือมีโชคฟุกๆบางทีของที่อยากได้มานาน
ค่ะ
ก็จะได้ในช่วงสัปดาห์นี้ โชคดีนะฮะ เราไปวันศุกร์กัน คนที่เกิดวันศุกร์ได้อิทธิพลของไพ่หกดาบ มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ ส่วนในเรื่องความรักคุณที่เกิดวันศุกร์สบายใจได้ เพราะได้ไพ่ฤาษีนั่นก็คือแห้งเหี่ยวเปล่าเปลี่ยวหัวใจไปเลย
อืม
ไม่ต้องคิดเรื่องความรักเลย
อืม
ตั้งใจทำงานขยันขันแข็ง
นั่นแหละดีแล้วอืม
ดีไหม เออแต่มีเวลาก็ไลน์หากันโทรหากันบ้าง
ค่ะ
แต่อาจจะไม่ค่อยได้เจอเจอกัน เพราะว่างานเยอะหกดาบมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจในเรื่องของการงาน การเริ่มต้นในเรื่องของการงานใหม่ๆ ผู้ใหญ่ส่งเสริม และในช่วงสัปดาห์นี้ถ้ามีเวลามีโอกาสเจอกันนิดนึงเออจะได้ลูกชาย
อืม จ้ะ
อย่าลืมทำการบ้านด้วยเหมือนกันนะฮะไพ่ฤาษีงานที่เกี่ยวกับครูอาจารย์นักวิชาการโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับสำหรับคุณที่เกิดวันศุกร์และอีกเรื่องหนึ่งคือเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางนะครับไม่มีเวลาให้กันก็โทรหากันบ้างไลน์หากันบ้างเดี๋ยวนี้เขามีวิดีโอคอล
<laughs> อืม ค่ะ
ให้เห็นหน้ากันละ
ใช
นะสบายๆสวดพระคาถาวาโทโนอะมะมะวาทั้งหมดยี่สิบเอ็ดจบพระธาตุท่าอุเทนเป็นพระธาตุประจำวันศุกร์ครับเราไปวันเสาร์กัน
่ อืม เสาร์ค่ะ
วันเสาร์ได้ไพ่มัจจุราชนะฮะสี่คาถาและผู้วิเศษต้องระวังเกี่ยวกับอารมณ์ไม่ใช่อารมณ์ของตัวเราแต่เป็นอารมณ์ของคนรอบข้าง
อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องเลี่ยงเลี้ยงสบายๆ
ค่ะ
เขาบอกว่าให้อภัยใจก็สงบ
อืม
นะฮะสี่คาถากับไพ่ผู้วิเศษแต่เด่นมากที่สุดคือในเรื่องของมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องบ้านที่ดินที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์ต่างๆแล้วก็มีความมั่นคงในเรื่องของการงานเกิดขึ้นการทำงานด้านอาหารบริการงานบันเทิงเด่นมากสำหรับผู้ที่เกิดในวันเสาร์สวมใส่เสื้อผ้าสีนี้เลย
ค่ะ อืม ค่ะ
ฟ้าน้ำเงิน
ฟ้าน้ำเงิน
สีชมพูส้มอิฐสีพาสเทลนี่เป็นสีที่เป็นมงคลสำหรับคุณที่เกิดวันเสาร์สวดโสมานกะริธาโททั้งหมดสิบจบแล้วไปวันอาทิตย์กันครับสำหรับคุณที่เกิดในวันอาทิตย์ได้อิทธิพลของไพ่สามดาบ ต้องตัดสินใจเลือกซะแล้วเกี่ยวกับเรื่องความรักอย่าจับปลาหลายมือ
อืม ค่ะ
ส่วนจะใช้แหก็ไม่ดีเพราะว่าเยอะเกินไปคนเดียวรักเดียวใจเดียวมีความสุขหน้าเด็กอ่าคนถามเอ๊ะทำไมอาจารย์กระทาหน้าเด็กจังเลยเพราะอาจารย์ไม่เจ้าชู้ไงอ่ารักเดียวใจเดียว
ค่ะ อืม อืม อืมแต่แม่นนะอาจารย์เนี่ยเออ
เออ
หญิงเลือกอยู่จะเอาโดมจะหลุยจะอะไรดี เมื่อคืนยังเลือก <laughs> เอ
ยังเลือกอยู่เลยใช่ไหมลิฟลืมเลยใช่ไหม
อ เออนะคะ
อ่า
<chuckles>
ได้จักรพรรดิแล้วก็สิบเหรียญนะคนที่เกิดวันอาทิตย์มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องความรัก
อืม
แต่ถ้ารักเดียวใจเดียวแล้วรองมีความสุขเพราะสิบเหรียญหมายถึงรวย
ค่ะ อืม
มีเกณฑ์การเงินที่ดี
อืม
การลงทุนที่ดีไพ่จักรพรรดิงานราชการทหารตำรวจโดดเด่นเป็นพิเศษ รวมไปถึงงานด้านต่างประเทศ
อืม
ระมัดระวังสุขภาพเกี่ยวกับกล้ามเนื้อกระดูกข้างขวาก็ดูแลกันด้วยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ปลายสัปดาห์ยังมีโชคหรือว่ามีลาภลอยฟลุกๆเกิดขึ้น
อืม
สวดพระคาถาอวิสุนุสานุติทั้งหมดหกจบ องค์พระธาตุพนมเป็นพระธาตุประจำปีวอกและพระธาตุประจำวันอาทิตย์ด้วย
ค่ะ
ยังมีอีกถ้าใครที่อยากจะทำบุญรู้สึกว่าที่วัดสมานวรวรารามนะฮะก็จะมีการทำบุญนะครับแล้วก็ร่วมสร้างโรงพยาบาลเนี่ยนี่ถือว่าเป็นบุญใหญ่นะเพราะตั้งแต่ซื้อที่ดินสร้างตึกแล้วก็ซื้ออุปกรณ์
อือฮึ ค่ะ
การแพทย์
อือฮึอือฮึ
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถ้ามีโอกาสก็ร่วมบุญที่วัดสมานวรวรารามได้นะครับส่วนสัปดาห์นี้อาจารย์คฑาก็ต้องขออนุญาตนะครับ
อือฮึ
ถ้ามีโอกาสเจอหน้ากันคุยกันก็ไปทำบุญร่วมกันนะครับเรียกว่าทำบุญรับดาวมฤตยูดีที่สุดและก็อย่าลืมเก้ามีนานี้เกิดสุริยุปราคาเกิดขึ้นคุณที่เกิดวันอาทิตย์ต้องระวังหน่อยส่วนที่คุณที่เกิดวันจันทร์สดใสรุ่งเรืองครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ขอบคุณอาจารย์คฑาชินบัญชรค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่า พักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาคุยคดีตีข่าวค่ะ
ในคุยข่าวสิบโมง
คุยคดีตีข่าว
ได้เวลาคุยกฎหมายกับอาจารย์ประมาณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องเป้ภานุพงศ์สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่วงคุยคดี ตีข่าวฟู่
ไปข่าว อาจารย์ฝากเบอร์ไว้หน่อยครับ
ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการฝากข้อความเสียงครับดอกจันสามสามหกศูนย์ห้าหกครับ
เอส เอ็ม เอส ก็ สี่หนึ่งห้า ห้าห้าห้าหก ครับ
ครับถ้าเป็น เอ็ม ดี เอ ก็ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด แปด หก สี่ สอง แปด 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 เอ็ม ดี เอ ก็จะมีทีมงานคอยพูดคุยกับท่านผู้ชมนะครับเกี่ยวกับเรื่อง ภาวะ ของสมองภาวะของความจำใครขี้หลงขี้ลืมใครความจำเสื่อมหรือใครอยากจะเพิ่มประสิทธิภาพสมองอย่างพวกเราเนี่ย
ครับ
พวกเราไม่เสื่อมนะแต่จะขี้หลงขี้ลืม
อืม อ่า
ขี้ลืมนิด
ครับเวลายืมเงินนี่ลืมง่ายเลย
ๆแต่ เฮ้ย เวลายืมเงินยืมเงินเนี่ยคือมันลืมไม่ลงหรอกแต่มันอยากจะลืม
เออ
แล้วคนเราแปลกนะ อยากจำกับลืม
อืม
อยากลืม
กับจำ
จำ เอาละครับทีมงานครับข้อความ
วันนี้เป็น เอส เอ็ม เอสล้วนๆเลยอาจารย์
โอ้เอฟโอเอสเยอะ
อ่า วันนี้เราตอบเอส
อ้าวมาหน่อยหน่อยเอา
เอ็ม เอสล้วนๆเลยนะฮะ
ครับ
น้องสาวผมโดนเพื่อนหลอกโอนตังค์ ด้วยวิธีแยบยลโดยอ้างว่าจะเอาไปประมูลยางพารา หนึ่งแสนหกหมื่น บาท แล้วก็เชิดเงินไม่ใช้คืน อย่างนี้แจ้งความยังไงดี
โอ้โหหนึ่งแสนหกหมื่นบาท
หนึ่งแสนหกหมื่นบาท
จำนวนเงินเท่ากับแม่ชะม้อยเลย
อืม
ทันไหม
ไม่ทัน
เป้ทันไหม
ไม่ทัน
สมัยก่อนแชร์น้ำมันแม่ชะม้อยอ่ะเราไปเล่นแชร์น้ำมันเนี่ยลงลงทุนทำน้ำมัน
ฮะ
คันละหนึ่งแสนหกหมื่นบาท
โอ้
ได้ผลไม่ยอมตอบแทนเดือนละหมื่นหมื่น
โอ้โห
แม่ชะม้อยอ่ะ
ครับ
คนทั้งประเทศเอาเงินมาให้แม่ชะม้อยเป็นแสนล้านอ่ะ
เป็นแสนล้านเลย
ก็ใช่แกก็หมุนเงินเงินใหม่มาจ่ายเงินเก่าหมุนไปหมุนมาจนรัฐบาลทนไม่ไหวบอกตายถึงปล่อยไปนานๆนี่บ้านเมืองแย่เนี่ย
อืมอืม
เลยต้องออกกฎหมายพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนแล้วก็ดำเนินคดีกับแม่ชะม้อย
ครับ
อันนั้นอันนี้ก็คือ เรื่องเมื่อสามสิบปีที่แล้ว
แล้วตอนนี้แม่ชะม้อยไปอยู่ไหนแล้วอาจารย์
ตอนนี้กำลังพยายามตั้งวงแชร์ใหม่อยู่ <laughs> ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วนะ
ออกจากคุกมาแล้วกำลังตั้งวงแชร์อยู่
เออ
กำลังหาสมาชิกอยู่
อาจารย์ลงไปกี่มือ
ส่วนเรื่องนี้ บอกหลอกให้หลอกให้น้องเนี่ยโอนเงินเพื่อหลอกน้องโอนเงินออกจะไปยางพาราไปทำอะไรนะ
ไปประมูลยางพารา
เออเสร็จแล้วก็หายจ้อย
ใช่
ไปมิจ้อยบอกกลับคืนมา
โอ้โห
ในวสีบอทีมกัน
ให้มันมาเพลงนี้ได้ไงเนี่ยอาจารย์
<laughs> โอ้พอเอาไป แบบนี้เนี่ยหลอก
เออ
หลอกเอาเงินว่าหลอกว่าจะไปประมูลยางพาราต่างหลอกให้โอนเงินไปแล้วก็เอาเงินดี
อืม
คดีฉ้อโกง
ฉ้อโกง
ไปแจ้งความเลยว่าถูกฉ้อโกงถูกหลอกให้โอนเงินว่าอาจารย์อ้างว่าจะนำไปประมูลยางพาราถ้าประมูลได้แล้วจะให้เราอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นพอโอนไป มิดจ้อย
หายเลย เออ
ไปมิดจ้อยบอกกลับคืนมา
เออแล้วอย่างนี้ถ้าไม่มีหลักฐานล่ะอาจารย์
เอาหลักฐานการใบโอนไง
เพราะว่าอันนี้คือเพื่อนของน้องสาวมาแอบอ้างมาหลอก
ก็ก็เอาคนหลอกเนี่ยแหละแล้วเราโอนเงินก็มีใบโอนไง
อ๋อเอาไบโอเนี่ยเป็นหลักฐานได้
อ่าใบโอนเป็นหลักฐานการแสดงว่าเราได้โอนเงินไปเข้าบัญชีเขาตามที่ถูกเขาหลอก
อืม ครับ
ครับ
ก็ไปแจ้งความแล้วก็ใช้หลักฐานนะฮะ
ครับแจ้งความดำเนินคดีข้อหาฉ้อโกงครับ
ครับ พี่น้องสามคนซื้อที่ดินร่วมกันสี่สิบไร่แต่เวลาโอนลงชื่อพี่สาวคนเดียวตอนนี้มีปัญหาจะขอแบ่งแต่พี่สาวไม่ยอมแบ่งครับ
เอา
พี่น้องทำกันได้
ก็พี่น้องสามคน
นี่
พี่น้องสามคนก็ใส่ชื่อพี่สาวคนเดียวแล้วพี่สาวคนเดียวจะโอนไม่หมด ทำไมเป็นคนแบบนี้
พี่น้องกันนะเนี่ย
เออ ทำไมเป็นคนแบบนี้ทำไมจึงทำอย่างนี้
เออ
เอาอย่างนี้ดีกว่าครับถ้ามันพอจะมีหลักฐานบ่งชี้ยืนยันได้ว่า พี่สาวเนี่ยถือแทนน้องๆอีกสองคน
อืม
นะครับ ฟ้องเลยครับในฐานะตัวแทนตัวการ ให้ตัวแทนส่งมอบสิ่งที่ทำ คืนกับตัวการก็คือให้โอนชื่อในโฉนดที่ดินมาใส่
ครับ
น้องอีกสองคนรวมเป็นสามให้มีสามคนถือกรรมสิทธิ์ร่วมกันเท่ากัน
ก็สี่สิบไร่
เพราะตามกฎหมายเนี่ยคนที่เป็นตัวแทนเนี่ยเวลาคุณไปทำเนี่ย ถึงเวลาคุณต้องคืนเขาแล้วคุณโอนเขาไม่ได้นะ
ถ้าจะมีหลักฐานอะไรยังไงอาจารย์
ก็จะอาจจะมีสัญญามีบันทึก
อืม
หรืออาจจะมีบัญชีเงินบัญชีร่วม
บัญชีก็ใช้เป็นหลักฐานได้นะ
อ่าหรือไม่ก็อาจจะอาจจะเป็นเงินมรดก
อ่า
สมมติมีที่ดินมรดกของพ่อพอขายมาเสร็จก็เอาเงินวงมรดกเข้าบัญชี
อืม
พี่สาวไว้แล้วก็เอาเงินมรดกไปซื้อ
อืม
ซึ่งเงินมรดกนี่เป็นกรรมสิทธิ์ร่วมกันไง
ครับ
แล้วก็ไปซื้อก็เป็นกรรมสิทธิ์ร่วมกันได้
อืมถึงแม้ไม่มีใบเซ็นใบยอมรับใบเซ็น
มันคือคือหลักฐานบ่งชี้ที่นะฮะมันมีหลักฐานชิ้นใดชิ้นหนึ่งหรือว่าหลายๆชิ้นพี่จะบ่งเพื่อจะบ่งชี้เห็นว่า
อ่า
พี่สาวไม่ไม่มีทางซื้อแปลงนี้หรอกซื้อคนเดียวไม่มีทางซื้อซื้อได้หรอก
อ่า
มันต้องหุ้นกันแล้วมันต้องหุ้นกันมันต้องสืบเรื่องมาจากนี่มีการประชุมมีการพูดคุยกันมีบันทึกหรือมีก็อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อะไรก็ได้ที่มัน
มันจะ
บ่งบอก
อะไรที่มันจะพ่อเป็นพอเป็นข้อบ่งชี้ว่า
ครับ
พี่สาวเนี่ยถือแทนน้องๆเนี่ยอย่างเงี้ยก็จัดการได้
อืม ครับผมแฟนยืมเงินพี่สาวแล้วเอาร้านค้ำประกัน ร้านค้าเนี่ยนะฮะ โดยโอนชื่อเป็นชื่อพี่สาวไว้ตอนนี้แฟนพิการครอบครัวไม่มีรายได้จะขอร้านคืนทำยังไงดีฮะ
เอา ก็ตามหลัก ตามหลักว่าเราโอนเป็นชื่อพี่สาวถ้าเรายังครอบครองอยู่เราก็ทำต่อไปดิ
ชื่อร้านก็ไม่เป็นไร
คือ สมมติเราเป็นหนี้ในเราเป็นหนี้พี่สาวอยู่ใช่ไหม
อืม
เป็นหนี้อยู่ ห้าแสน
อ่ะ
ปรากฏว่าร้านเนี่ยเราวีทำสัญญาทำสัญญาเช่าเริ่มมีแผงมีอะไรต่างเราก็เลยโอนสิทธิ์ของการเป็นผู้เช่าไปให้พี่สาวไว้เป็นประกัน
อืม
เป็นการค้ำประกันไว้ก่อน
ประกัน
แล้วต่อไปถ้าเราไม่จ่ายก็พี่สาวก็มาเอาร้านไปเลย
ครับ
ใช่ไหม อย่างเนี้ยตอนนี้แฟนเราป่วยถ้าเรายังทำการค้าอยู่ก็ทำต่อไปเรื่อยๆเพราะอันนี้มันเป็นการค้ำประกันไว้ก่อน ค้ำประกันเงินกู้
แล้วเขามีสิทธิ์ไล่ออกไหม
โอ้ไล่ยากอยู่กันนะ
ทำไมไปอ่ะ
ไล่ยากเพราะอะไรรู้เปล่าเพราะเนื้อแท้มันเป็นการค้ำประกันเงินกู้มันไม่ใช่เป็นการโอนสิทธิการเช่าอ่ะ
อืม อืม
ไม่ใช่โอนสิทธิ์ไปให้เขาอ่ะคือการโอนสิทธิ์เนี่ยเป็นเพียงการโอนสิทธิ์ไปเพื่อค้ำประกันเฉยๆเพราะฉะนั้นพี่สาวจะมาฟ้องไล่เราก็ไม่ใช่ของง่ายนะ
ครับ อ๋อ อ๋อไม่ง่ายนะ
ไม่ง่าย
ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้นะ
ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ไม่ง่ายแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้หรือว่า
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าจะได้แบบง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ ครับ
ไม่ใช่ว่าจะได้แบบง่ายๆ
อืม
ถ้าจะได้ก็ยากอยู่
ครับผม
เออแต่ก็มีโอกาสได้
อ่าต้อง อืมครับเวลาหมดครับอาจารย์
อะไรกันเอ้ย ทำไมเป็นคนแบบนี้
เออแฟนเพจฮะตอนนี้กี่หมื่นแล้วอาจารย์
เอ้า ตอนนี้เหรอโหจะแปดหมื่นแล้ว เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมนะครับใครที่ชอบ อ่าอัปเดตข้อกฎหมายกระแสของข้อกฎหมายได้เข้าไปเป็นแฟนเพจไปกดไลค์เลยครับกดไลค์กดแชร์ในแฟนเพจประมาณว่า
ครับ อืม
ทีนี้ประมาณว่ามีของปลอมแล้วนะ
ฮะ
มีคนสร้างเพจประมาณว่ามาปลอม มีคนกดเอ๊ะเข้าไปดูมีคนกดไลค์ไม่กี่คน
<laughs>
สร้างเพจประมาณว่าเดี๋ยวครับรู้ใครสร้างเพจประมาณว่าปลอมเดี๋ยวผมจะจับเลย
อ้าว โดนโดนข้อหาได้ด้วยเหรอฮะประมาณว่า
ลองเรียน ลอกเลียนให้เสียหาย
แสดงว่าเพจอาจารย์ดังแล้วล่ะมีของปลอมเนี่ย
เพราะฉะนั้น เพจประมาณว่านะครับถ้ากดถ้าถ้าเข้าไปใน Facebook ปั๊บกดเว็บเพจประมาณว่าปั๊บเนี่ยจะเจอการ์ตูน
อืม
หน้าแบบแบบเป้เนี่ยใส่แว่น
อ่า ครับ
เน็กไทสีแดง
อ๋อ
ใช่เลยครับเอา
แล้วก็มีคนกดไลค์เจ็ดแปดหมื่นแล้วนะ
อ๋อจะแปดหมื่นแล้ว
อ่าครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับ
โฆษณาครับ
ในคุยข่าวสิบโมง ในคุยข่าวสิบโมง
ค่ะช่วงสุดท้ายขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากธารดานะคะแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางแม็กและลาแมดูแลเส้นผมโดยโมโตเบเน่จากประเทศญี่ปุ่นค่ะ
วันนี้เวลาหมดนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สิบโมงเช้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สิบโมงเช้ามาฟังมาฟัง ฉันเล่าเรื่องราวสิบโมงเช้ามาดูมาดู รับรู้เรื่องข่าว ไม่ว่าเช้า ไม่ว่าสาย ไม่ว่าค่ำหรือบ่าย ครบทุกรสทุกเรื่องที่เดียว ไม่ว่าคุณจะเป็นใครยินดีจะพูดคุยกัน ได้คุยข่าวสิบโมง ได้คุยข่าวสิบโมง